ก็สวัสดีนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปากน้ำประแสเหมือนเดิมนะฮะ
ที่เดิมเลย
ที่เดิมเลย มหาสมุทรบูติก
มหาสมุทร
รอบนี้เราก็มากัน 4 คนนะฮะ นี่ ตอนนี้เราก็ลงเบ็ดกันเรียบร้อยแล้ว
กี่คันนะ
วันนี้เอามา 6 คัน
ลง
เอ้ย 7 คัน
7 คัน
ดูสิ วันนี้มีเหยื่อกุ้งเป็นด้วย วันนี้เราจะได้ปีศาจแห่งแม่น้ำประแสไหม แต่ได้ปีศาจปูแล้ว1ตัว
และปีศาจปู ปีศาจปูใบ
ก็มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้สักกี่ตัว
เด็กจีนในบ้านนี้เลย
ตอนนี้ พระอาทิตย์กำลังตก บรรยากาศยามเย็น กูเป็นเอ้ยมี
เหยื่อกุ้งเป็น
พี่ซอยสวิงมีไหมที่ตักเราไม่ได้เอามานี่หว่า
อยู่ไหน อยู่ไหนครับ อะไรครับ ปีศาจ
โอ้ ปลากดใหญ่
ว้าย ว้ายกระเด็นโดนหน้าหนู ว้าว
กุ้งเป็น
โอ้ตัวใหญ่มาก ว้าว หิวมาอยู่สองคนอ่ะ นักหิ้วแห่งท้องทะเล
มาแล้วเอาวางก่อนวางก่อน เดี๋ยววัดไซส์ก่อนวัดไซส์ก่อน
วัดไซส์วัดไซส์
ว้าวอย่าปักมือกันนะ
ป้าโทใหญ่ ป้าโทใหญ่สุดเลย สุดยอด ปัตเตอร์ยา
ตอนนี้ก็ได้ปู1ตัวแล้ว
นี่มันกุ้งเนี่ยมันเป็นเหยื่อเหรอ
ใช่ครับเป็นเหยื่อตอนนี้
โอ้ยกุ้งมันเป็นเลยนะนี่
เฮ้ยแล้วมันไม่ดิ้นด้วยนะดูดิเห็นไหม
เพิ่งเคยเห็นตัว
มันทำตัวว่าตายแล้วไง
ไม่เอาปลาเก๋าน้อยนะฮะตอนนี้ ปล่อย ก็ตอนนี้ก็จะพาไปดูห้องของเรานะฮะ ไป
ห้องของเรา
ห้องวันนี้อยู่ชั้น2นะรอบนี้
อันนี้ไม่ใช่นะ
ตอนนี้เป็นห้อง
202
202ชั้นบน
ดู
ไป
โอ้
โอ้
บรรยากาศห้อง
ห้องใหญ่มาก
ใหญ่มาก
มี2ชั้นนะข้างล่างก็จะเป็นโซฟา
โซฟาแต่ว่าสามารถเสริมเตียงนอนได้ หนึ่งท่าน
อ๋อ
ตรงนี้
โอเคไปพากันดูข้างบนเร็ว
ข้างบน ข้างบนจะเป็นที่นอน
เป็น2เตียง ก็ข้างหน้าก็จะดูวิวตรงนี้ได้โอ้ตรงนี้ก็สวยน่าวิวอ่ะ
สวยมาก
อู้ปลาหมอคางดำ
ไหน
นี่ไง เต็มเลย
ค่ะ
เฮ้ยอยากลองกินว่ะไป
พี่ดูวิวข้างบนสิสวยไหม โอ้
สวยนะฮะแต่ผม
สวย
ปกติถ้าวันธรรมดาห้องนี้จะประมาณ 1,500
ใช่
ต่อคน
แต่วันนี้มัน
วันนี้เป็นวันหยุดยาวไง
หยุดสุดสัปดาห์เนาะหยุดยาว
มันอยู่ที่ประมาณ
1,700
1,700
เสริมหนึ่งท่านอยู่ที่700ข้างล่างนอนข้างล่างหนึ่งท่านในห้องก็จะมี ผ้าเช็ดตัวให้ใช่ไหมแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนี่เลย
นี่ก็แยกโซน
ปกติทั่วไปแยกโซน มีห้องอาบ
แห้งเปียก
อันนี้โซนเปียกอันนี้โซนแห้งเนาะ
โอ้ย
นี่ พอเหมาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง ดูวิวนิดนึง
อันนี้ดูวิวชั้นล่างนะ พี่ท่าตกปลา
ได้อะไรวะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
ว้ายได้แล้วพี่โซ
พี่พ่อนี่
ได้ปลาออก
คันนี้
พี่โซมาแล้วมาแล้วพี่โซ
ไม่เอาอะไรปลาเก๋า
ปลาเก๋าเหรอ
เอ
พี่โซ พี่โซมาแล้ว
ฮะ
ดีกว่า
อ้าว อาจจะไม่ใช่นะ
เออ
เร็วพี่โซ สู้
ปลาวันนี้
ปลา ปลาเปล่า เฮ้ยพี่โซมันดึงง่ายวะ
เออ
พี่โซ
สัตว์ประหลาด
ขยะ
สัตว์ประหลาด
ตาประหลาดใต้ท้องแนนมันสู้อ่ะ
เยอะแทบตาย
แนนมันสู้อ่ะ
สัตว์ประหลาด
คือได้แปลกๆอย่างละอันเท่านั้นอ่ะ
ใช่
หนึ่ง
ไม่รู้ว่ากี่ตัว
เนี่ยเรียนมา ถึง
ถึงแล้วนะ
ที่ร้านจอดรถก็ติดป้ายเลย ฮะ
มาแล้วอาหารของเรา
เอาตักไปแล้วด้วย
กินไปละ
คนนั้นเขามาสองคนแล้วเขาสั่งอันนี้
มาแล้ว
กินยังไงหมด
ที่ ไม่เคยเห็นปอมที่แบบเป็นอย่างนี้เลยนะ ปกติจะเห่าอย่างเดียวเลย เออ นี่น่ารักดีอ่ะ ขอได้ไหมขอได้ไหมอันเนี้ยขอได้ไหมฮะ
หนี
ฮะ
ดูหางวนเนี่ย
ตกไปปลายสะพานยังไม่เห่าเรียกเจ้าของเลย ได้แต่กระดิกหาง
อิ่มกันแล้วไปตกปลากันต่อว้าวบรรยากาศกลางคืนนะฮะ บรรยากาศดีมาก ปรากฏเหมือนเดิม เจ้าเดิมมาหมุนมา หมุนมา คือเฮ้ยตัวใหญ่พอนะ หมุนมาหมุนมาหมุนมา หมุนมา หมุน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 ขึ้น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  เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นเลยว่ะเดี๋ยวนี้ คืออ่ะ
ว้า
โอ้โหพี่ซอไปไหนละ ตัวใหญ่เลย
มันเอียงลงไปเลยอ่ะ
ดูดิ
พี่
ได้มาอีกแล้ว
เบ็ดเอียงเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
แล้วได้เจิมได้เจิมเจิมพี่เจิมเจิมเจิมแล้วได้เจิมแล้ว ได้เจิมแล้วโอ้หนักอึ้งเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเอาตะไคร้ตะไคร้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพันกันพันกัน
อะไรอ่ะคังคก
โอ้โหคางคกว่ะมา
ไอ้ห่าเอ้ย
แน่น เจอของดีซะด้วยแน่น
เนี่ย ตัวเบลอเลยเจิมจริง
เจอของดีซะด้วย
เจิม
ของดี
ของดีว่ะบอกต่อ
ของดีเมืองประแส เดี๋ยว
อันนี้ครับอันนี้ของดีเขาเลยใช่ไหม
ใช่ ของดีเมืองประแสเลยเนี่ย
ใช่ไหมหัวใจแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่หัวใจเลย
หัวใจ
ปลาคางคก
ปลาคังคก
ปลาคางคก กินไม่ได้
ไม่ได้
กินไม่ได้เหรอ
ตายอุตส่าห์ตกกันทั้งที
ไม่เอาพี่ซอกินไม่ได้
เป็นโลอยู่นะเนี่ย
โอ้ ย ได้แล้วปลาเราเยอะอยู่
โลอยู่นะเนี่ย
ปลากินเฉยเลย โอ้ ว่าแล้ว ตัวเดิมแน่เลย <laughs> ไปแล้ว ปลาปีศาจ
ไอ้เหี้ย
<laughs> ทั้งคืนอะถ้าน้ำนิ่งอะ ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย โอ้ ตัวเดิมเลยโอ้ มาอีกแล้ว อุตส่าห์วิ่ง
ใจรับแขก
เดี๋ยวตัดนะครับกินนิ่งเลย
พี่ดึงหนึ่งพี่
ฮะ ไหน มี
เหยื่อ
ปรากฏ <laughs> กินนิ่งทุกตัว
อันนี้ไม่ได้ใส่กระดิ่งไว้ไง
อ๋อเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวปากด้วยนะเนี่ย <laughs> เกี่ยวแก้ม
เกี่ยวแก้ม
แต่วันนี้ก็ได้เยอะนะฮะ ได้เก๋าได้แล้ววันเนี้ยแต่เดี๋ยววันนี้จะโชว์ให้ดู แต่ตอนนี้มันนิ่งมาก ไม่มีแม้แต่อะไรขยับ <laughs> นิ่งเลยนิ่งเลยปลาตอนนี้ ไปนั่งชมบรรยากาศสวยๆก็ได้นะฮะ ตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วนะฮะ ปลาเริ่มนิ่ง วันนี้น้ำเต็มมากเลยนะ พระจันทร์เต็มดวงด้วย น้ำเต็ม ปลาเงียบกิ๊บ เที่ยงคืน เดี๋ยวรอลุ้นสักอีกสักครึ่งชั่วโมงไม่ได้ก็จะขึ้นไปนอนแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็6 โมง เราลองมาตกต่อกันดูว่า จะได้สักกี่ตัวนะฮะ ง่วงมากเลย <laughs> น่าจะอยู่ เฮ้ย เฮ้ย หลุดปะเนี่ยเฮ้ย หลุด เสียดายเลย เอ้า หลุด <laughs> ลองหั่นชิ้นหนึ่งคัน ติดครับติดติด ตัวแรกของเช้าวันนี้นะ ตัวแรกของเช้าวันนี้ โอ้ยดู ผลงาน
9 โมงเร็วมากอะไร
ใช่ action มันดีตัวนี้
ดีไหม
ใช่ นั่นกัดอีกแล้วพี่ต่อ ดู <laughs> action ดีจริงว่ะ ผมว่าอยู่มันมีตัวไล่กัดนะ เอ้า ติดเฉย
อ๋อที่เห็นว่าอยู่ใน
นั่นมาช้อนเร็ว
ไม่ได้
ทันมันเลยสิ
ว้าย
ว้าว
มันล่อ มันล่ออะไรล่อเสือ
อยู่ใต้เสาคืออะไร
จะไปกี่มาไหมพี่
อะไรอะเฮ้ยไม่มีเขาออกมาแล้วนะตอนที่ไปคอนบุรี นะ กับข้าวเช้า
วันนี้
เลย ไงผลงานวันนี้
งานหนึ่งคืนอีกหนึ่งวัน
หนึ่งวันหนึ่งคืน <laughs> มา เดี๋ยวใส่เลย
เทเลยใช่ไหม
3 โลได้อยู่แล้วเนี่ย
เออ
โอ้ เรียบร้อย ปลาเก๋า เย้ นี่นะฮะ ดู จบภารกิจเก็บของ เรียบร้อยวันนี้ก็จบภารกิจไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า